จมูกบาน
ค่ะ
คุณเอกราชรู้จักดี
ครับ
สมัยก่อนก็เป็นเด๋อดูดีดอน
อ่าอ่าอ่า
สีแดง
ผมผมชอบตอนเด็กๆชอบดู
นะฮะตัวใหญ่ๆเสียงใหญ่
อ่า
พูดช้าๆใช่ไหมคะ
ๆน้ำหนักลดเยอะลอดรอบเอวลดจากสามสิบสองมั้งเหลือยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีอาการจุกเสียดแน่น
อืม
ไปตรวจเนี่ยคุณดอนบอกเมื่อวันก่อนว่าหมอบอกว่าเป็นตับโต
ค่ะ
ให้ผ่าตัดทันที
ค่ะ
เพิ่งเป็นที่เปิดเผยหลังผ่าตัดคือญาติเองเนี่ยหมอบอกแล้วนะฮะว่าเป็นมะเร็งตับ แต่ปิดคุณดอนเอาไว้ เพิ่งเป็นที่เปิดเผยหลังจากผ่าตัดเรียบร้อยนะฮะโรงพยาบาลได้ไทยนครินทร์เมื่อวานนี้ตกลงว่า เป็นก้อนเนื้อในตับเนี่ยอยู่สามก้อนนะฮะ
ค่ะ
อยู่ที่ตับข้างขวาซึ่งเป็นมะเร็งระยะขั้นที่สาม กินเข้าไปในเส้นเลือดดำ สามก้อนเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางเก้าเซนเจ็ดเซนแล้วก็สามเซนท่านผู้ชมฮะ
อืม
ก็ตับตัดตับข้างขวาออกไปตับข้างซ้ายยังอยู่ดีและตับเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษคือมันขยายได้
ค่ะ
อืม
คือมันอยู่ได้
อา
ถ้าไม่มีเชื้ออยู่ นะฮะก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่ว่าที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าระยะแรกเนี่ยมันต้องใช้ยา ค่ายาเนี่ยเดือนหนึ่งสองสามแสน
อืม
เดือนหนึ่งสองสามแสน โรงพยาบาลเขาคิดราคาพิเศษแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังต้องมีสี่เดือนแรกเนี่ยต้องใช้ หลังจากนั้นดูอาการถ้าดีขึ้นคุณดอนก็ปกติ นะฮะ ฟังเสียงเจ้าตัวนิดนึงนะฮะเจ้าตัวบอกนะฮะบอกว่าขอบคุณที่มาช่วยผมเพื่อนๆในวงการแต่ว่าอยากให้หางานให้ผมทำมากกว่า
มากกว่ารบกวนเรื่องเงินนะคะค่ะ
ฟังดูฮะ
ตอนแรกก็ คิดว่าเป็นตับโตอย่างเดียว ก็ไม่คิดว่ามันจะโตไปอย่างอื่นเรื่อยๆก็ตอนแรกถ้าบอกว่าตับโตรักษาหาย ไอ้ที่จริงผมไม่อยากผ่าตัดละเพราะว่าผ่าตัดมันกลัวมาก คิดว่า พอญาติญาติมาปิดกันปุ๊บ แล้วก็มาเจอท่านหมอคมหมอคมก็จะยุให้ผ่าอย่างเดียว ผมก็บอกโอ้โห เข้ามาเนี่ยจะยุให้ผ่า พอผ่าเสร็จนี่ผมก็ยังไม่ยอมผ่า ก็เลยท่านก็แนะนำมาหาหมอศิวโรจน์นี่ หมอศิวโรจน์ก็ผ่าอีกเหมือนกัน ทั้งสองคนก็เจอก็สองคนก็ผ่าอย่างเดียวเลย ก็เลยยอมให้ผ่าพอผ่าเสร็จไปปุ๊บเนี่ยถึงจะมารู้ว่าเป็นมะเร็ง ถึงจะมารู้ว่าเป็นมะเร็งในตับ ก็เลย ได้ความกรุณาจากหมอ แล้วก็ได้ความกรุณาจาก ลูกเมียแล้วก็ญาติที่อุตส่าห์ปิดกันกระทั่งมาทุกวันนี้ มาเปิดเผยวันนี้ครับ ก็รู้สึกว่าสบายใจดีมาก แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจกันอย่างดีมากต่อไปนี้ค่ารักษานี่ก็ อ่าพอหายดิบดีก็ต้องมีการทานยา ก็มันก็คงจะเป็นแสนนะฮะเป็นแสนขึ้นไป ฉะนั้นเราก็ไม่ได้มารบกวนหรือไม่ได้มาเรียอะไรอะไรแล้วแต่คนเขาจะเมตตากันแล้วกัน ผมก็บอกกับเพื่อนฝูงในวงการด้วยกันบอกว่า ไม่ต้องเงินมาให้ผมหรอก ให้ผมหายดีผมมีละครเล่นมีงานทำเดี๋ยวผมก็ใช้ ใช้จ่ายค่าใช้ยาค่าอยู่ค่ายาได้ ผมก็บอกไปอย่างเงี้ย
อืม
นี่ยังตลกจริงๆคือแถลงในยามนี้ยังตลก
บุญช่วยเลยตลกจริงคุณหมอยังขำเลย ค่ะ
คือเห็นเห็นพี่